สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้จะ Khun Kai นะจะพามามารีวิวที่นะคะ ตอนนี้เป็นที่ที่นานะคะอ่ะให้ดูให้ดูบริเวณ
เห็นหน้าอย่างเงี้ยไม่ท่วมนะ
อ่านี้นะคะ
อุ้ยสวยว่ะ
ที่ตรงนี้นะคะจะอยู่ที่อำเภออู่ทองนะคะตำบลดอนคาสุพรรณบุรีนะคะ ลูกค้าจำนวนที่ก็คือสิบไร่สองงานหกสิบตารางวาค่ะ ลูกค้าจะได้วิว
จากตรงไหนจ๊ะ
จากจะได้วิวภูเขาด้วยนะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ
อุ้ย
ฝั่งโน้นจะเป็นวิวภูเขา
ติดถนนด้วย
เห็นไหมคะ อยู่ใกล้ๆที่เนี่ยที่ตรงข้างๆนะข้างที่เราตรงนี้ก็จะเป็นที่ของสสนพดลนะ นะคะ อ่ามาดูที่ที่จะหน้ากว้างนะคะ นี่เลย จากตรงนี้เลยจุดนั้นนะคะ ประมาณกี่เท่าไหร่นะ
ประมาณสี่สิบเมตรเศษ
สี่สิบเมตรกว่าๆนะคะอ่าหน้าถนนอ่าอ่าหน้าที่จะติดถนนสาธารณะกับคลองสาธารณะแบบนี้เลยนะคะ ถนนสาธารณะจะกว้างถึงหกเมตรนะคะ ลูกค้าจะทำเป็นที่นานะคะ คือเจ้าของเดิมตอนนี้คือทำเป็นที่นาอยู่นะคะ ที่นานะคะ เราจะทำเป็นบ้านสวนปลูกสวนก็ได้ที่ตรงนี้น้ำไม่ท่วมร้อยเปอร์เซ็นต์คือน้ำไม่ท่วม
น้ำไม่ท่วมร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะ
แน่นอนเลยนะคะ ลูกค้าเอ่อ น้ำไฟน้ำน้ำอุดมสมบูรณ์ดีนะ ส่วนไฟฟ้านะคะ ลูกค้าไฟฟ้าจะอยู่ตรงโน้น สร้างบ้านอีกหนึ่งหลังนะ สร้างบ้านอีกหนึ่งหลังอ่ะก็จะคือจะขยายขยายไฟเข้ามาได้ฟรีเลยนะคะลูกค้า
เห็นคลองส่งน้ำไหมเนี่ยหน้าที่เลย
ใช่ลูกค้า ที่ตรงเนี้ยห่างห่างจากตัวอำเภออู่ทองนะคะ แค่สิบห้ากิโลเท่านั้นนะคะ สิบห้ากิโลขับรถประมาณยี่สิบนาทีก็ถึงเนาะสิบห้ากิโลนะคะ
เนาะ
อยู่ในชุมชนลูกค้ามีบ้านเห็นไหม มีบ้านข้างๆ ตรงนู้นก็บ้าน บ้าน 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 ไม่ใช่เป็นที่นาโล่งโจ้งอะไรอย่างเลยนะคะ เป็นอยู่ในชุมชนเหมือนกันนะคะลูกค้า แต่ว่าเป็นชุมชนที่ไม่แออัดเนาะกำลังดีกำลังดีไม่แออัดนะคะลูกค้า
อยู่ดี อุ้ยบรรยากาศดีมากเลยอ่ะ
ถ้าเดินทางมาจากกรุงเทพอะเดินทางมาแค่ชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้วนะลูกค้า ตรงนี้นะคะ เป็นโฉนดนะคะ เป็นโฉนดนะลูกค้า อืม
ราคาไร่ละ
เออลืมบอกราคาเนาะอ่าจำนวนที่นะคะสิบไร่สองงานหกสิบตารางวานะคะ ราคาไร่ละสามแสนบาทนะคะ พร้อมโอน ราคานี้จัดจบเลยนะคะ รับเงินมาก็คือ จ่ายไปเลยไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเติมอีกแล้ว
ราคาต่อรองได้นะ สนใจจริงเอาจริง
อืมนะคะ ลองดูนะมีที่ข้างบ้านมีอะไร
โอ้น้ำดีมาก
ตอนนี้ข้าวดูข้าวนะคะ ข้าวสวยมากลูกค้าดูดิ
แทบจะไม่ต้องใส่ปุ๋ยใส่เลยนะเนาะ
ดินดินดีดินดีดินดีนะคะทำเป็นแบบบ้านสวนปลูกสวนมะม่วงสวนผสมอะไรได้หมดเลยนะคะ ลูกค้า ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะใส่แบบอ่าเบอร์โทรเบอร์โทรไว้แล้วกันเนาะลูกค้า
ดูแล้ว
ดูนี่ดูตรงนี้ก่อนนี่
น้ำไหลด
นะ
ี
ตรงนี้นะคะ เป็นคลองสาธารเป็นคลองสาธารณะนะคะ ตรงนี้ มันจะเป็นถนนถนนสาธารณะหกเมตรคลองก็เป็นคลองสาธารณะ ส่วนคลองตรงนี้จะเป็นคลองแบบ
กักน้ำ
ตักน้ำของของที่ของที่เลย นะคะ ลูกค้า โอเคเนาะถ้าใครสนใจก็ยังไงก็ติดต่อมาได้นะคะ โอเค ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ